สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้ว ในชั่วโมงที่22นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ศิลปะกันต่อนะคะ ไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ เราจะเรียนทัศนธาตุตัวที่ เท่าไหร่คะ เด็กๆ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอะไรไป ทัศนธาตุตัวที่1.2เส้น 3รูปร่างรูปทรงนะคะ วันนี้เราจะเรียนรูปร่างรูปทรงนะคะ ทบทวนก่อนนะคะ ในใบความรู้ทัศนธาตุนะคะ ทัศนธาตุก็หมายถึงธาตุแห่งการมองเห็น หรือส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญในงานศิลปะนั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะ ได้แก่จุดเส้นสี แสงเงารูปร่างรูปทรงพื้นผิว นะคะ ทีนี้ ทัศนธาตุตัวต่อไปสิ่งที่เราจะต้องได้เรียนก็คือรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปร่างหมายถึงอะไรเราไปดูกันนะคะรูปร่างหมายถึง เป็นผลที่เกิดจากการนำเอาเส้นต่างๆมาประกอบกัน รูปร่างและรูปทรงมีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะเพื่อให้เกิดความ ไม่เกิดความสับสนนำไปใช้และให้เข้าใจถูกต้องจึงขอกล่าวแยกดังนี้นะคะ ก็แยกจาก รูปร่าง นะให้เป็นรูปร่าง หนึ่งรูปร่างก็หมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้างความยาว แต่ไม่มีความหนานะคะหรือลึก มีลักษณะเป็นภาพสองมิติ มีลักษณะเป็น แบนๆไม่แสดงน้ำหนักแสงและเงา รูปร่างในศิลปะอาจแบ่งออกเป็น3ประเภท ไปดูนะคะประเภทที่1ได้แก่ รูปร่าง ธรรมชาติ ก็ได้แก่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ พบเห็นทั่วๆไปนะคะได้แก่รูปร่างของ คน สัตว์ พืชแมลงต้นไม้ใบไม้ ต่อไป รูปร่างประเภทที่2ก็คือรูปร่างเรขาคณิต ที่เด็กๆพอจะรู้จักไหมคะรูปร่างเรขาคณิต ได้แก่รูปร่างที่แสดงออกมาให้เป็นรูปเรขาคณิตเช่นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าในด้านเท่าอันไหนก็อันนี้ด้านเท่า ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม รูปวงรี รูปวงรีและก็รูปอิสระเห็นไหมคะต่อไป ประเภทที่3รูปร่างอิสระหรือรูปร่างดัดแปลงนั่นเองนะคะ ได้แก่รูปร่างที่เกิดจากการดัดแปลงตัดทอน รูปร่างในธรรมชาติรูปร่างเรขาคณิตที่แสดงถึงความเป็นอิสระทางอารมณ์ ในการสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลนะคะ เราสรุปได้ง่ายๆว่า รูปร่าง คืออะไรคะเมื่อกี้รูปร่างคืออะไร รูปร่างก็หมายถึงเส้นที่นำมาประกอบกันในลักษณะความกว้างและความยาวไม่มีความลึก สามารถแบ่งออกเป็น3ลักษณะนะคะที่สรุปได้ก็คือรูปร่างธรรมชาติได้แก่คนสัตว์พืช รูปร่างเรขาคณิตรูปร่างสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปรูปร่างอิสระที่เกิดจากการดัดแปลงจากรูปร่าง รูปร่างอะไรคะรูปร่างเรขาคณิตกับรูปร่างธรรมชาติ นะทราบแล้วนะคะรูปร่างคืออะไรต่อไปอีกหนึ่งตัวสิ่งที่เราจะต้องเรียนก็คือ รูปทรง หมายถึงการนำเส้นมาประกอบเหมือนกันอีก นะคะให้เกิดความกว้างความยาว ความหนาหรือความลึกมีลักษณะเป็นสามมิติมีลักษณะเป็น แน่นทึบแบบสามมิติเช่นงาน ประติมากรรมสถาปัตยกรรมลักษณะ ที่มองเห็นก็คือเป็นรูปสามมิตินั่นเอง นะ เห็นไหมคะตามรูป อันนี้มีลักษณะแบนๆไปแค่สองมิตินะสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะรูปสี่เหลี่ยมวงรีแต่เมื่อไรที่มีลักษณะมีความหนาลึกเช่นรูปนี้รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมที่มีแสงและเงา วง ทรงกระบอกวงกลมเห็นไหมคะมีแสงและเงานี่คือรูปทรงที่มีสามมิติ ต่อไปรูปทรง แบ่งออกเป็นกี่ประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งรูปทรงธรรมชาติรูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระ สรุปง่ายๆว่า รูปร่าง รูปทรงธรรมชาติก็คือรูปทรงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีกฎเกณฑ์แน่นอนมีโครงสร้างที่เป็นธรรมชาติเช่นรูปทรงของ สิ่งมีชีวิตมีคนมีสัตว์มีแมลง สิ่งที่เราชอบ หลายๆอย่างนะคะ ที่เป็นธรรมชาติ โดยนำมาสร้างสรรค์ในด้านศิลปะโดยเอารูปธรรมชาติมาประกอบในชีวิต ประจำวันโดยถ่ายทอดมาเป็นผลงาน ศิลปะ นะคะนี่คือรูปทรง ในธรรมชาติต่อไปรูปทรงที่สองก็คือรูปทรงเลขาคณิต เด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมว่ารูปทรงที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีลักษณะเลขาคณิตก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีความโค้งความวงกลมมีรูป ก้นหอย เป็นเส้นตรงเป็นเส้นหยักมีกากบาทนำมาประกอบเข้าด้วยกันเช่นอะไรบ้างเด็กๆไปดูอย่างเช่น โต๊ะ เป็นรูปอะไรคะโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมเก้าอี้ อาคารบ้านเรือน สิ่งก่อสร้างนั่นคือรูปทรง ล้วนมาจากเลขาคณิตนะคะต่อไปรูปทรงดัดแปลงหรือรูปทรงอิสระ ก็คือรูปที่มีความเป็นอิสระไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนสามารถเปลี่ยนแปลงไปมาตามสิ่งแวดล้อมและความเหมาะสมที่อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะเช่นอะไรบ้างปากการองเท้าโทรศัพท์ นะคะ ต่อไป สรุปได้ว่า รูปทรงก็มี แบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือรูปทรงธรรมชาติ2รูปทรงเลขาคณิต3รูปทรงอิสระ นะคะ รูปทรงอิสระ นะคะ ต่อไป จาก ที่เราเรียนรู้มาที่ครูอธิบายไปในเรื่องรูปร่างรูปทรงพอจะสรุปได้ดังนี้ก็คือรูป ร่าง มีลักษณะเป็น2มิติมีความกว้างกับความยาวเกิดจากธรรมชาติแบ่งออกเป็นรูปร่างธรรมชาติรูปร่างเลขาคณิตรูปร่าง ดัดแปลง ต่อไปรูปทรงก็คือรูปทรงที่มีลักษณะเป็น3มิติมีความกว้างความยาวความหนาหรือลึก นะคะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันรูปทรงธรรมชาติได้แก่อะไรต้นไม้ รูปทรงธรรมชาติต้นไม้ ดอกไม้ต่อไป รูปทรงเลขาคณิต อะไรที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตได้มั่ง นะคะ ยกตัวอย่าง รูปทรงเลขาคณิต ถ้ามนุษย์สร้างขึ้นก็คือได้แก่ลูกฟุตบอลทรงกลมเห็นไหมคะ แก้วน้ำทรงกระบอก กล่องลังทรงสี่เหลี่ยม ต่อไป รูปทรงดัดแปลงแล้วแต่ ได้แก่อะไรบ้างรูปทรงดัดแปลงอาจจะเป็นหวีเป็นรองเท้าที่ดัดแปลงมาจากธรรมชาติและเลขาคณิต สรุปว่าเด็กๆคงเข้าใจในเรื่องรูปร่างรูปทรงกันแล้วนะคะต่อไปครูมีใบงานให้นักเรียน ทำนะคะใบงานให้นักเรียนทำ ในใบงานนี้ให้นักเรียนวาดรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมกับ ระบายสีให้สวยงาม นะคะพร้อมกับ ระบายสีให้ สวยงามนะคะ เด็กๆคงจะทำได้ไหมคะวาดรูป ได้แน่นอนครูหวังว่าใบงานใบนี้ นะคะจะเป็นชิ้นโบแดงของนักเรียนในช่วง หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านนะคะแต่ต้องเรียนออนไลน์ต้องมีงานส่งคุณครูใน วันเปิด มานะคะวันที่เราเจอกันวันไหนนะคะให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูด้วย นะคะ วันนี้ ครูก็ขอตัว ลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน ชั่วโมง ถัดไปนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ